ตอนนี้นะคะเราก็มาที่จุดเขาเรียกว่าจัดงานเนาะสุขเต็ม10นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีงานวิ่งเนี่ยก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้4โมงแล้วเขาก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยเริ่มขึ้นมาได้แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบว่างานน่ารักน่ารักอะเนาะในช่วงแบบว่ามกราคมแบบนี้อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจจุดปล่อยตัวงานวิ่งเมื่อกี้ปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูจุดอื่นบ้าง แถวนี้จะมีแบบจุดถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นี่สะพานพระราม9และสะพานพระราม10อยู่ติดกัน อันนี้นะคะก็เป็นเหรียญสำหรับ top 100ของผู้ชายและผู้หญิงนะคะ เป็นเหรียญของจริงเลย
สวยมาก
ตั้งแต่สมัยเปิดสะพานพระราม9โอ้โห
ตอนนั้นมีงานวิ่ง
งานวิ่งด้วยงานวิ่งของ
ที่สะพานพระราม 9
สะพานพระราม 9มาราธอน่
ใช
แรกนี่เราต้องชูกับนี่ โอ้โหสะพานพระราม 9เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะคะ
อยู่ด้านหลังเหรียญ
การทางพิเศษด้วย
เก็บไว้37 ปี
37 ปี ผู้ชนะ ผู้เข้า top 100ของผู้ชายผู้หญิงก็จะได้เหรียญนี้ไปเป็นเหรียญที่
ชายและหญิง
antique มากเลยโอเค เป็นประวัติศาสตร์นะคะสำหรับใครที่มาวิ่งงานนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นการวิ่งก่อนเขาเปิดการใช้สะพานจริง ๆนะคะสำหรับสะพานพระราม10ด้วย ดีอ่ะก็รีบสมัครนะคะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เขามี จำนวนสมัครก็คือ10,000กว่าคนจะมาวิ่งเปิดสะพานกัน ตอนนี้เราก็เดินข้ามฝั่งมานะคะ ฝั่งนี้ก็สวยเอ้ยตรงเนี้ยสวยนะ
ใช่ตรงนี้สวย
ตรงเนี้ยสวยมากเลยเพราะว่าเห็นเป็นสะพานอยู่ข้างหลัง แล้วเขาบอกว่าลงไปก่อนได้ไหม
โอ้ได้ได้ได้
นานๆทีจะได้มีโอกาสมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วเนี่ย สวยมาก
ตรงตาต้าเนี่ยยูริขยับมานิดนึงดูวิ่งตรงกลางให้พี่หน่อยอยู่ตรงกลางเลย โอเคขยับอีกนิดนึงลูกเอาละวิ่งมาเลย
พอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นแบบช่วงการเก็บภาพนะคะ วิ่งแถวบ้านเขาแบบอยากถือกล้องวิ่งด้วย นี่
เบรกเบรก
ต้องวิ่งถ่าย
วิ่งถ่ายไง
พร้อมเปล่าพร้อมไปดิ
แล้วก็สะพานชื่อเต็มๆของสะพานพระราม10ก็คือสะพานทศมราชันนะคะ ก็สร้างขึ้นเสร็จเมื่อปี 2567 ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ สวย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็วิ่งขึ้น
เขาถ่ายเราข้างหลังเขาถ่ายเราข้างหลังอยู่
กันนะคะ เขาถ่ายเราข้างหลังเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่เห็นตรงนี้นะคะหนุกมากเลยค่ะ ไปแล้วค่ะอยู่นี้
เลยเสาแล้วพอเลยเสาแล้วพอ โอเค
แล้วเขาก็จะบอกให้เราวิ่งลงอีก
ใช่แล้วเขาวิ่งลงอีก
เราต้องวิ่งลงอีกใช่ไหมคะ ทำไมคุณไม่พูดอะไร